เราอยู่ในเกมซอมบี้ฝีมือคนไทย ซึ่งผมก็แต่งตัวเป็นซอมบี้อะไรเกมนี้เล่นไม่ยากครับ ก็แค่สุ่มอาวุธ สุ่ม perk เพื่อที่จะเอามาสู้ซอมบี้ครับ ใช่ เกมนี้แค่นั้นเลย แล้วก็มีสุ่มสัตว์ด้วย เพิ่งเปิดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะเกมเนี้ย โอ้ คือเปิด เปิดไม่นานนี้เองนะ เกมอาจจะตอนแรกก็มีบั๊กอยู่บ้างครับ อ่ะ ผมจะมาเล่นด่าน Nightmare สักครู่ให้คุณผู้ชมดู เกมนี้เล่นไม่ยากครับ รวบรวบมอนตีอย่างเดียว เข้ามาแล้ว ก็วิธีเล่นครับง่ายๆ เดินไป ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ วิ่งไปเลย เนี่ยพอถึงซอมบี้เราก็ยิง แค่นี้เลย เอาจริงแค่ไม้เบสบอลตอนช่วงแรกก็เล่น Nightmare ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกซองหรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดเอาฟาร์มดีสุดนะผมว่าลูกซองโอเคมาก ถ้าเกิดฟาร์มดีจริงๆก็จะเป็นลูกซองกับของที่มันตีเป็น เอ โอ อี ครับ เคียวก็น่าจะได้นะ อ่ะด่านต่อไปครับ อ่ะเล่นไม่ยาก อืม เป็นเกมดีเกมหนึ่งเลย แต่แค่ว่าบั๊กมันเยอะไปหน่อยเพราะเปิดช่วงแรก อืม แล้วกด C ครับ นี่เพราะว่าตัวลูกซองนี้ตีเป็น เอ โอ อี นะ คือกว้างมาก อ่ะมีซอมบี้อยู่ตรงนู้น นี่ครับ พูดถึงก็เจอบั๊กเลย มันเกิดอยู่ในกำแพง <laughs> คือมันเกิดในกำแพง บางทีมันเกิดในกำแพงจริงนะ ไม่ได้เกิดมาอยู่ข้างๆตู้เมื่อกี้ บางทีมันเกิดอยู่ในแบบซอกกำแพงเลยเงี้ย มาด่านต่อมา ใกล้ถึงด่านสุดท้ายแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูบั๊กนะครับว่าบั๊กที่มันใหญ่หลวงที่สุดในเกมนี้เนี่ยมันคือบั๊กอะไร อ่า เจ้าตัว โอ้พ่อครัวนี่น่ารำคาญมาก อืม ยิงไป โอ้ยวิ่งหนีอีก อ่า โอเคครับ เรียบร้อย ก็น่าจะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ โอ้ เมื่อกี้ผมจะยืนบนหัวมัน บั๊กบั๊กบั๊ก โอ้ยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน เกือบตายผม นี่ครับบั๊ก ยืนบนหัวซอมบี้ได้ แต่ว่ามีตัวตีไกลอยู่นะ อืม ผมว่าคุณผู้ชมสุ่มสัตว์เลี้ยงไว้ก็ดีนะ มันช่วยเก็บตังค์แล้วก็เก็บของที่มันตกอยู่ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเดินเก็บเองครับ อ่ะ น่าตรงนี้น่าจะด่านสุดท้ายละ อ่ะ แค่นี้ก็หมดแล้วครับ อืม หมด เรียบร้อย เคลียร์ไวมากลูกซอง ด่านดาดฟ้านี่สิ่งที่ต้องระวังเลยครับ แวมไพร์ น่ากลัวอยู่ตัวเดียว อืม แล้วแค่นี้มีสี่ห้องนะประเด็น อืม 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 โอ้ เสียงดังมาก อืม เนี่ยครับ แวมไพร์น่ารำคาญมาก ผมสุ่มได้ไอ้ลูกซองสองอันนะไม่มีตังค์สุ่มอีก <laughs> ก็เลยใช้ลูกซองไปสองอันเลย แต่จริงๆ cooldown ไม่ได้ลดตามกันนะ ลูกซองใส่มาสองอัน อ่า เหลือหนู และนี่ครับด่านสุดท้าย บอกเลยว่าเล่นไม่ยากครับ ด่านสุดท้าย เล่นง่ายมาก อ่ะ เปิดวิทยุ ผมเคลียร์ซอมบี้ตรงนี้ให้หมดก่อน อ่าเรียบร้อยครับแล้วก็รอซอมบี้มารวมกองเรารวมกันนะ ตอนนี้บอสในด่านนี้บั๊กครับตีไม่ได้มันไม่ขึ้นมาให้ผมตีอ่ะอ่าแล้วก็กระโดดไปเลยครับ อืม นี่ครับนี่คือบั๊กโอ้โหบั๊กนี่คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆจนเวลาหมดครับแล้วเราก็ยืนอยู่ตรงนี้รอมันกองมาสักพักนะเราค่อยตีเพราะว่าถ้าเกิดตีไปเลยเดี๋ยวมันหลุดครับตัวบอลก็ตีไม่ถึงเลยนะประเด็น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำไมตีไม่ถึงแล้วนี่มันก็เป็นวงกว้าง โอ้ยตัวเยอะมากโอ้โอ้ เอฟ พี เอส drop เลยโอ้โห โอ้โอ้ เอฟ พี เอส drop เลยโอ้โอ้โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้ ลำบากมากการตีมอนครั้งหนึ่ง อ่ะบอสก็ไม่ขึ้นมามันมันน่าจะเกิดแล้วนะแต่ว่ามันน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่านี่ครับ ulti โอ้เสียงก็ดังเหลือเกินโอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยอืมเอาให้หมดก่อน อ่ะโอ้ นี่ครับบอสมันบั๊กเนี่ย มันไม่ขึ้นมา <laughs> ก็คือถ้าเกิดเราไม่ฆ่าบอสนี่คือก็ไม่ได้ของนะพวกไอ้ที่สุ่มนิสัยของปืนแล้วพวกเนี้ยคือมันจะไม่ได้ครับได้แค่เงินนี่ได้มาแค่หมื่นเก้า อี พี สองพันแล้วก็อันนี้อันเดียวเองนะเอาจริงนะตอนนี้มันทำอีเวนต์ได้อยู่อีเวนต์นี่ก็คือหาเคียวครับนี่เคียวแต่ผมยังไม่ได้นะต้องเก็บเงินตั้งล้านหนึ่งโอ้โหคือนานมากกว่าผมจะเก็บได้ล้านหนึ่ง มันได้เงินแค่สองหมื่นเองครับขนาดผมใส่สัตว์เลี้ยงน่ะกระต่ายครับ Legendary ซึ่งกระต่ายเนี่ยบวก rate drop ตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็บวกเลือดให้เราต้องห้านะบวกเลือดให้แค่ห้าก็ปกติเลือดเราเต็มแปดสิบก็มีแปดสิบห้าอะไรเงี้ยแล้วพวกสัตว์ rate drop นี่ผมเคยใส่ไปเยอะอยู่นะแบบใส่ไปเยอะๆครับแต่ว่ามันก็ได้เงินเท่าเดิมนะนี่ขนาดบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าบวก rate drop อะไรน่าจะบวก rate drop ของบอสนะอ่ะผมขอสุ่มอาวุธก่อนครับอาวุธที่สองเป็นปืนคงไม่ไหว อืมได้ dual gun อีกแล้ว <laughs> คือได้บ่อยมากอยากได้ great sword มาสักอันหนึ่งอ่ะผมสุ่มจนตังหมดแล้วแล้วกัน กดไปเลยครับ อืม dual gun อีกแล้ว คือมันให้แต่ dual gun ผมแล้วเนี่ย อ่ะคาตานะได้คาตานะมาโอ้อยากได้ great sword แต่ได้คาตานะใช้ปืนครับโอเคมากในการเคลียร์มอนนะเคลียร์ wave เคลียร์บอสก็โอเคเหมือนกันเลยใช้ great sword ก็ได้ครับแรงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีก map หนึ่งมาครับ map ท่อน้ำไม่ยากมากอืมเล่นเหมือนกันเลยเล่นเหมือนแบบโรงเรียนเลย คือเรารวบมอนให้อยู่ที่ที่เดียวกันนะแต่ถ้าโดนตีนี่คือมีโอกาสตายได้อยู่เนี่ยนะครับรวบมอนให้ครบก่อนโอเคมอนครบแล้วอ่ะแล้วเราก็ยืนบนหัวมอนโอเคครับครบแล้วใช่ไหม อืมตีไปตัวระเบิดก็อย่าเข้าไปใกล้นะตายนะโอ้โหคือแรงมากตัวระเบิด อ่ะเหลือแต่เชฟแล้วครับเชฟนี่ตัวน่ารำคาญเลยนะอ่ะจบแล้วจบแล้วอ่ะกระโดดรวบมอนเหมือนเดิมคือมอนพ่นพิษนี่คือเสียงดังมากเกมนี้ โอ้กระโดดไปครับอ่ะหมดแล้วตรงนี้หมดแล้วอ่ะกด ulti เลยมันไม่ใช่ ulti สิตัวสี่ตีหมู่อ่ะเดี๋ยวซอมบี้ตรงไหนบ้างอ่ะผมยังไปไม่หมดเหรออ๋ออยู่ตรงนู้นติดบั๊กอีกแล้ว และที่ผมเคยเล่นมากับเพื่อนมาเนี่ยเคยเห็นบั๊กที่แย่ที่สุดก็โดนมอนดึงลง map ครับนี่ครับตัวหนูตัวดึงลง map เลยตัวนี้ถ้าโดนมันจับได้นี่คือมีโอกาสโดนดึงโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เราค่อยมาฆ่าที่หลังนะเราฆ่าตัวเล็กก่อนกระโดดไปก่อนครับกระโดดไปอย่าให้โดนหนูจับนะมามอนอยู่ครบแล้ว อ่ะเรียบร้อยแล้วครับตัวใหญ่ผมยังไม่อยากสนใจมันเท่าไหร่มันตีแรง เดี๋ยวเอาเชฟก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเชฟก่อนเอาเชฟก่อนเชฟน่ารำคาญโอ้เชฟเดินหนีเออโอ้ย โอเคครับตัวเชฟตายหมดละเหลือตัวใหญ่แล้วเราเปิดแวมไพร์นะอ่ะ เปิดละ โอ้นี่คือเปิดตีแล้วนะยังไม่ตายเลยเออครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอด อืม อุ้ยเจ็บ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 โอ้ยไอเนี่ยไม่ใช่มันตีครั้งเดียวแต่มันตีเราถี่มากเลยผมก็ไม่เข้าใจอืมทำเหมือนเดิมรวบมอน อันนี้น่าจะยังไม่ถึงด่านสุดท้ายนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็น่าจะแก้บั๊กที่เหยียบหัวซอมบี้ได้แล้วแหละผมว่าครั้งที่แล้วมีบั๊กยืนเฉยๆซอมบี้ก็ไม่ตีครับอ่ะหนูอืมโอ้หนูขึ้นหัวโอ้เชฟเชฟ โอ้ยจะตายเออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟจะวิ่งหนีไปไหนล่ะ มานี่ก่อนเออโอ้เออโอ้กว่าจะตาย ปึ๊บอือหนูขึ้นหัว อืม อ่ะเรียบร้อยครับตีไปทำมันโอ้ยหนูขึ้นหัวอีกแล้วอ่ะโอ้ยแต่ Nightmare มีชีวิตเดียวนะถ้าเราเล่นแล้วเราตายก็คือเกมจบเลย อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับหมดอ่ะเหลือแวมไพร์แวมไพร์นี่ก็หลบง่ายอยู่อ่ะเรียบร้อย ได้ spin lucky มา เชฟเรียบร้อยครับน่าถึงด่านสุดท้ายละนี่ครับด่านสุดท้าย ก็จะเห็นสีขาวตรงนู้นเนาะเล่นเหมือนเดิมเลยโอ้ โอเคโอเคโอเคหลบก่อนหลบก่อนไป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 ต่อครับ อืมโอ้ย ลงมันโอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอืมลงมาข้างล่างก็วิธีเล่นง่ายๆฮะอ่ะ เหยียบหัวมอน เรียบร้อยแค่นี้มอนก็ทำอะไรเราไม่ได้ละ ปึ๊บ อืมเป็นการรวบมอนด้วยใช้การใช้บั๊กครับ <laughs> คือบั๊กเกมนี้เยอะมากตั้งแต่เปิดมาเปิดเครื่องปั่นไฟอ่ะเรียบร้อยทีนี้ผีก็จะมาอ่ะเรายืนตรงกลางได้เลยยืนตรงกลางยืนเหยียบหัวซอมบี้ เรียบร้อยครับเกมนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับกระโดดอย่างเดียว <laughs> กระโดดตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยครับสองนาทีคุณผู้ชมก็รีบใช้นะครับเดี๋ยวเขาจะแก้บั๊กก่อนบั๊กนี้บอกเลยว่าโกงมากถ้าคุณผู้ชมกลัวแหลกก็ฆ่ามันไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เสียงมันคือแบบเยอะมากเลยนะอ่ะผมขอฆ่าเซตนี้ก่อนนะเดี๋ยวคอมมันจะระเบิดเอาอ่ะเรียบร้อยครับ อุ้ยตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาเนี่ยตัวใหญ่มาแล้วครับคุณผู้ชมอ่ะเรากดตีไปเลยนะ โอเคเราก็กดตัว C ไปเลยครับเน้นที่ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ของกันเนาะอ่ะอ่ะ เอ้าตัวใหญ่หายไปไหนแล้วอ๋อโอ้กระเด็นไปอยู่นู่นโอ้โหอ่ะรีบยิงครับเดี๋ยวก่อนที่มันจะหมดเวลาสิบวิสิบวิ อืมเออตายเรียบร้อยตัวใหญ่ตายแล้วครับ คือลูกซองนี่คือแรงมากเลยนะ อ่าเรียบร้อยจมลงดินไปแล้วอ่านี่ได้ที่สุ่มนิสัยมาด้วยนี่ครับเป็นจะเป็นคริสตัลอย่างนี้นะคริสตัลสามารถทำอะไรได้นี่ครับสุ่มนิสัยมีตั้งแต่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับยัน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองสุ่มให้กับคาตานะนะเพราะว่า shotgun ผมได้ beast ไปละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาสุ่มให้กับคาตานะไปเลยโอ้โหโฟกัส skill แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ก็ถือว่าดีอยู่ไม่แย่ครับไม่แย่ในตัวนี้ครับอาวุธ mythical นะมีแค่คาตานะ great sword แล้วก็น่าจะมีเคียวอีกอันหนึ่งนะที่เป็น mythical นะก็เหลือเวลาอีกเก้าวันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ก็มานั่งทำกันนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย